เรื่องเล่าที่จะนำเสนอในมือนี้ ต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าของเหตุเกิดอยู่ที่ ปะนาเละ อยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ บ่น่าเชื่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะครับว่าเฮ้ย เหตุการณ์อยู่ภาคใต้เป็นยังค่อย บ่สงบ นี่เป็นส่วนหนึ่ง นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่า3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นยังค่อยบ่สงบ ผมเพิ่งพูดคุยกันกับ เหยื่อผู้ถูกกระทำ จบเมื่อสักครู่เนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิเอาเขามาใส่ จอดำสักครู่จอดำสักครู่ขออนุญาตจอดำสักครู่นะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะว่าเพิ่งคุยเสร็จเมื่อสักครู่นี้เอง แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
สวัสดีครับผม
ผมเก่งไกรไทยอ่อนนะ
ครับผม
เห็นส่งข้อความมาร้องว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะที่อยู่
ครับป๋าคือแบบ ผมก็ไม่รู้นะว่าพอดีว่ามีเจ้าหน้าที่ประมาณ5 นาย ใส่ชุดนอกเครื่องแบบประมาณ แล้วก็ มาบ้านผมตอนที่ผมกำลังหลับอยู่นอนพักผ่อนอยู่
เหตุเกิดเมื่อไหร่ครับเหตุเกิดเมื่อไหร่
วันจันทร์วันที่7ครับผม
วันที่7
วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์
เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง ครับผม
เหตุเกิดอยู่ที่ไหนครับ
ที่บ้านเลยครับผม
บ้านอยู่ตำบลอำเภอ
ผมอยู่จังหวัดนราธิวาสครับป๋า
อยู่นราธิวาสหมู่บ้านอะไรครับ
อำเภอบาเจาะตำบลบากาสามเมาะครับผม
อำเภอบาเจาะตำบล
บาลูกาสามเมาะ
ครับ
แล้วก็ ผมคือเขามาบอกว่ามามีสายเขาแจ้งมาว่าคือแบบ ว่าผมได้เอาอาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าประมาณ6 นัดเมื่อคืนวันจันทร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง เขาบอกว่าอย่างนั้นเจ้าหน้าที่
ครับ
แล้วก็ผมก็ไม่ยอมแบบผมก็ไม่ยอมเปิดประตู
เดี๋ยว เขากล่าวหาว่ามีสายข่าวแจ้งเขาว่า
ผมเอาปืน M16 แล้วก็ยิงขึ้นฟ้าอาวุธสงคราม
เอาปืน M16 ยิงขึ้นฟ้า
ครับผมครับ
ตกลงเราได้ยิงจริงไหม
ผมไม่มีเลยครับผมก็แค่ประชาชนธรรมดาแล้วครับว่าเป็นคนที่แบบชอบกินข้ามครับ
โอ้เราก็เป็นประชาชนคนธรรมดา
ใช่ครับป๋า
อำเภอบาเจาะ
จังหวัดนราธิวาสครับ
อยู่ใน 3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มันมีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะ
ใช่ครับป๋า
เอาเล่าต่อเลยครับ
แล้วก็
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไรครับ
ผม ชื่ออิมละฮานนะครับผมบา
เอาชื่อเล่นดีกว่า
อาฮามครับ
ฮาม
ใช่ปะครับผม
ตัวสะกดยังไงสะกดยังไง
อ๋อ ฮอนฮูสระอามอม้าครับ
โอเคคุณฮามอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องอา
อายุ29ครับ
ยุ29 ปี
ครับผม
วันจันทร์ที่ เดี๋ยวนะผมดูวันก่อน เอาวันจันทร์ที่7ที่ผ่านมา
ครับผมป๋า
มีคนกล่าวหาว่าเราเอาปืน M16 ยิงปืนขึ้นฟ้า
ครับผม
เวลา
เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง แล้วก็พอวันจันทร์ประมาณ บ่ายสองครึ่งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ นอกเครื่องแบบประมาณเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบประมาณ5 นายแล้วก็
ครับ
มาทุบบ้านผมมาป๋าแล้วก็ผมไม่ยอมเปิดประตูนะเพราะเขาไม่มีหมายค้นแล้วก็ไม่มีแม่แสดงบัตรทุกคนเลย
อืม อืม
แล้วก็เขาพยายามคืนปีนหลังคาแล้วก็ได้ทุบประตูบ้านแล้วก็สุดท้ายก็ ผมก็ยอมเปิดประตูให้พอผมเปิดประตูให้ปุ๊บมีคนหนึ่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งแล้วก็เอาปืนยาวก็จี้ที่หน้าอกผมเลย <laughs> แล้วก็จี้ที่หน้าอกผมเลยผมแล้วก็เขามีอีก2
ครับ อ่า ครับ
นายคือ3 นายมารวบ ตัวผมพยายามจะเตะผมให้ล้มเลย แต่ผมก็กัดขืนเลยผมไม่ยอมไงป๋า
อืม ครับ แล้ว
ผมก็ไม่ยอม
ในบ้านเรามีใครอยู่ไหมนอกจากเราแล้วนอกจากฮัม
คือผมอยู่คนเดียวครับป๋า
อ๋ออยู่คนเดียว
ครับผมแล้วก็บ้านใหญ่ก็คือข้างๆก็บ้านแม่กับพ่อครับ
อืม
แล้วก็ผมก็มีบ้านอยู่คนผมอยู่ในบ้านคนเดียว
ฮะ
แล้วก็
มีครอบครัวมีแฟนมีลูกยังครับ
ยังครับป๋ายังโสดอยู่ครับ
ยังโสดอยู่นะห้ามนับถือศาสนาอะไรครับ
ครับ อิสลามครับผม
อิสลามเอาเล่าต่อเลยครับมีเจ้าหน้าที่ประมาณ
แล้วก็
5 ถึง 6 คนใช่ไหม
ประมาณ5 นายครับป๋าแล้วก็
ห้านาย
เขาก็พยายามจะเตะประมาณ
ห้านายในที่เขาเข้ามาเวลาตอนนั้นประมาณเท่าไหร่นะครับ
เวลาประมาณบ่ายสองครึ่ง
บ่าย 2 โมง 14:30 น.ประมาณนั้นนะ
ใช่ครับป๋า
ครับ
แล้วก็
วันที่เขาเข้ามาตรงกับวันจันทร์ที่7นะ
ครับผม
โอเคแล้วที่เขากล่าวหาว่าเรายิงปืนเนี่ยมันเป็นวันจันทร์ที่7แสดงว่าก็ต้องเป็นคืนวันที่6สิ
ใช่ครับป๋าแล้วก็ผมก็บอกว่ามีใครได้ยินเสียงปืนไหมแล้วก็มีพยานข้างๆบ้านเขาไม่มีใครได้ยินเลย
ครับ
แล้วก็พอเขาก็พยายามจะเตะขาผมให้ล้มแล้วก็ผมก็ไม่ยอมขัดขืนแล้วก็ เขาเอาปืนจี้ที่ตัวผมอะด้วยปืนยาว
ครับ
แล้วก็ผมไม่ยอมผมว่าถ้าจะตรวจค้นได้ผมต้องโทรให้ทหารหรือว่าฝ่ายปกครองหรือว่าเป็นสามฝ่ายเลย ผมก็เลยประสานไปโทรให้ทหาร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนไหนที่เข้าไปที่ไป
กองปราบครับเป็นตำรวจชุดสืบกองปราบนอกเครื่องแบบ
อ๋อจะเป็นตำรวจชุดสืบกองปราบหรือนอกเครื่องแบบนะไม่ใช่ทหารนะไม่ใช่ทหารนะ
ครับผม ไม่ใช่ครับ
โอเคต่อเลยครับ
แล้วก็ผมก็โทรประสานให้ทหารกับอสมาอีกสองฝ่ายแล้วก็
ครับ
ให้ทหารผมก็บอกว่าใคร ยศใหญ่สุดในบรรดาห้านายนี้ไม่มีใครตอบเลยสักคนแล้วก็ ผมก็ได้ถามว่าถ้าจะค้นได้ ผมแค่คนให้คนเดียวเขาคนในบ้านผมอะ แล้วก็เขา ค้นเลยโอ้กระจัดกระจายเลยป๋าเขาขมสุดเลย
ไอ้คนนี่ใครเป็นคนค้น
ยศประมาณสิบตรีประมาณนี้ป๋าแต่เป็นเจ้า
ไม่เป็นทหารหรือเป็นตำรวจที่ค้นนะครับ
เป็นตำรวจป๋า
เป็นตำรวจที่ค้นนะ
ใช่ครับป๋าคือ
แล้ว ทหารที่เราประสานงานไปทหารมาไหม
ทหาร มาไหมคือผมพอทหารมาปุ๊บผมก็อธิบายให้เขาได้ฟังว่าตำรวจบอกว่าผมเนี่ยอ้างว่าผมเอาปืนยิงขึ้นฟ้าแล้วก็ทหารก็ยิ้มเลยป๋าเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าผมโดนกล่าวหา ทหารก็แบบไม่สนใจครับป๋าแล้วก็ทหารก็ไม่ได้เข้ามาในบ้านมีแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามนายเข้ามาค้นแล้วก็ไม่เจออะไรแล้วก็ เจอยาแก้ไอป่าประมาณ23 ขวด
กี่ขวดนะ
23ครับ
23ขวด
ครับผม
ยาแก้ไอ
ครับผม
เอาแล้วทำไมเรามียาแก้ไอเยอะขนาดนั้นน่ะ
พอเรา คือเรากินน้ำท่อมป่า
อ๋อกินน้ำท่อมไม่เป็นไรโอเคต่อ
ครับผม
แล้วยังไงอีกทีนี้
แล้วก็ เขาก็ล็อกผมเลยใส่กุญแจมือเลยครับป๋า
ครับ
แล้วก็ เขาก็พยายามจะยัดข้อหาผมขัดขืนอะไรการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อะไรก็แล้วก็ไปที่สน.เลยไปที่สภ.เลยแล้วก็
อืม ครับ
ไปเขาไปพาผมไปที่ห้องสอบสวนแล้วก็จะทำร้ายร่างกายผมอีก <laughs> แล้วก็เขาจะตรวจฉี่ผมแล้วก็ผมให้แล้วก็ไปฉี่ครั้งที่หนึ่งแล้วก็เขาไม่เจอ
เออเออ
สารเสพติดในร่างกายวะ
เจอไหม
ไม่เจอครับ
โอเคครับต่อยังไงต่อทีนี้
แล้วก็เขาบอกว่าผม เวลาฉี่ผมใส่ผสมกับน้ำเปล่าเขาบอกว่าอย่างนั้น
อืม
แล้วก็ผมบอกว่าอ้าวเมื่อกี้ก็มีอยู่หนึ่งนายที่ดูอยู่ว่าผมฉี่จริงแล้วก็ เขาไม่พอใจแล้วก็เอาใส่โทรศัพท์แล้วก็จะรัดคอผมอ่ะ แล้วก็ผมก็ตอบว่าถ้าจะทำอะ
อันนี้สภ. บาเจาะเลยนะ
สภ.ปาลุกาครับ
ฮะ
สภ.ปาลุกาครับอ่ะ
ช้าช้า
สภ.ปะลุกาสามะ
สะกดยังไงอ่ะ
ปะลูกาสามะ
สะกดสถานีตำรวจภูธร
ภูทรปะลูกาสามะ
สะกดยังไงสถานีนี้
ปอ ปอาปาอาปอปาแล้วก็สระอาสระอะแล้วก็ปะลูกาลอลอลิงแล้วก็สระอูแล้วก็
ปะ
สอเสือสระอา สระเอก็มอม้าแล้วก็สระอาสระอะปะลูกาสามะ
ปาลูกาสามอโอเคเข้าใจขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมแล้วก็ผมก็ต้องแล้วก็เขาก็เอาแบบ ครูผมสารภาพเลยบอกว่าในห้องนี้มี เคยทำร้ายร่างกายจนผู้ต้องหาเสียชีวิตหนึ่งคน
ครับ
ผมว่าผมไม่กลัวหรอกเพราะผมไปสุดใจไง แล้วก็เขาก็มีหนึ่งนายก็เอาสายชาร์จโทรศัพท์มา
อืม
ดูเอา ตีผมอ่ะ เขาก็พยายามจะรัดคอผมผมก็เลยสู้บอกว่าถ้าจะทำแบบนี้กับผู้ต้องหา คือยิงผมให้ตายก็ได้เลย
อืมอืม
หลังจากนั้นก็เขาก็หนึ่งนายเนี่ยเขาออกไปแล้วก็แบบแล้วก็เขาขอตรวจชี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมก็ยอม พอตรวจชี้ครั้งที่สองก็ไม่เจออีกว่ะ
ครับ
แล้วก็เขา แล้วก็ตอบว่าทำไมเองรู้กฎหมายเยอะจังผมบอกว่าผมเป็นเอซีปาเก่งไกลประมาณ3 ปีแล้ว ครับผมแล้วก็
อ๋อมันรู้จักผมเหรอมันรู้จักผมเหรอครับ
คือน่าจะเป็นคนผมไม่รู้ว่าเขาไม่ใช่ โซมาไม่ใช่เป็นคนในจังหวัดสามจังหวัดป่าโซมาจะเป็นคนต่างจังหวัดที่มาลง
อืม
ปฏิบัติหน้าที่อ่ะ ผมก็บอกว่าผมเป็นอาซีปาเกียงไกลประมาณ3 ปีแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ตอบโมโหเลยบาผมพูดอย่างนั้นโมโหเลย
อ๋อพออ้างชื่อผมแม่งมันเป็นส้นตีนอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
ใช่แล้วก็มีหนึ่งนายบอกว่าเองรู้ไหมว่าตอนนี้เขาบอกว่า เขาพูดอย่างนี้นะปานะเขาบอกว่า
เอาว่าเลยว่าเลยไม่โกรธไม่โกรธ
เขาบอกว่าเองรู้ไหมว่าไอ้เกรียงไกรนั่น ตอนนี้มีคดีติดตัวมาเท่าไหร่แล้ว
เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ยังเอาตัวไม่รอดเลย ผมก็บอกว่าผมก็ไม่รู้นะ ว่าผมก็ไม่รู้เพราะเขามีหน้าที่ของเขาเห็นเขาอยู่สบายดีมีไลฟ์สดทุกวันไง เขาบอกว่าไอ้เนี่ยมัวซั่วไปหมดแล้ว
แล้วไอคนที่มันว่านี่มันยศอะไรพอรู้ไหม
น่าจะสิบตรีหรือว่าสิบโทเนี่ยป่ะ
อ๋ออันนั้นเป็นตำรวจเลวไอ้พวกนั้นตำรวจเลวไม่เป็นไรหรอก
ใช่ครับป่ะ
อืมอืมอืม ตำรวจดีๆมันจะไม่กล่าวหาประชาชนลักษณะแบบนี้แสดงว่าอันนี้มันเป็นตำรวจเลวเราอย่าไปให้ราคามันต่อเลยต่อเลยเป็นไงบ้างกำลังสนใจ
ใช่ครับป่ะ เออ ใช่ ครับผมเดี๋ยวผมก็ประมาณนี้ว่าพอพูดคุยแล้วก็เขาก็พยายามจะยักก็หาผมอ่ะ ยักก็หาผมแล้วก็ ผมก็ไม่ยอม ไม่ยอมให้เขาคือเขาอยากขัดขืนกับปฏิบัตินะของเจ้าหน้าที่ คือมันหลายอย่างบาแล้วก็แบบประมาณแบบผมก็ขอร้องบอกว่าเอาแค่คดียาแก้ไอก็พอแล้ว ไม่ต้องให้แยกความผมหรอก แล้วก็สุดท้ายก็เขาก็แบบคุยตามนาแล้ว แล้วก็สุดท้ายก็เขาก็ไม่ได้ทำอะไรอะไรผม <laughs> ผมบอกว่าถ้าทำร้ายผมผมก็ต้องจำเป็นต้อง save ตัวเองก่อน ถึงแม้ว่าผมจะเป็นประชาชนธรรมดาเป็นผู้ต้องหาแต่ไม่ต้องทำร้ายขนาดนี้หรอก แล้วก็เขาก็ส่ง แล้วก็ผมก็ออกไปแล้วก็ ไม่มีอะไรก็จบไปว่า
ตกลงเขาแจ้งข้อหาอะไรเราไหมเราต้องถูกดำเนินคดีอะไรไหม
ก็ ตอนแรกเขาจะเอาทุกข้อหาเลยเรื่อง บุหรี่มีบุหรี่สี่ซองเขาจะเอาข้อหาทั้งหมดเลยแล้วก็เจอ ดาบโบราณที่ผมสะสมเก็บไว้เขาก็จะเอาเหมือนกันพอทหารมาก็เปลี่ยนเลยเปลี่ยนอารมณ์เลยบ่า
อืม
จากการที่เขาจะแยกข้อหาผมก็เปลี่ยนเลยจากที่ก่อนที่ทหารยังไม่มาไงพอทหารมาปุ๊บเขาก็เปลี่ยนเลย แล้วก็ตกลงก็คือคดียาแก้ไออย่างเดียวกับป่า
อยากแก้อย่างเดี๋ยวถามต่อก่อนนิดหนึ่ง
ครับผม
จริงๆพื้นที่ที่เราอยู่นี่เป็นพื้นที่สีแดงไหม
ไม่ใช่ครับมา เป็นคือไม่เคยเกิดเหตุการณ์ในป่าในพื้นที่ที่ผมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุการณ์ระเบิดหรือว่าปะทะกันไม่เคยเลย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ยพอจะสันนิษฐานได้ไหมว่า สาเหตุจริงๆเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เกิดจากเจ้าหน้าที่ชั่วๆบางคนบางกลุ่มที่ไปยัดเยียดข้อกล่าวหาจนเกิดแรงต้านจนเกิดทำให้เราต้องลุกขึ้นมาสู้แบบนี้หรือไม่ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ ใช่ ใช่ใช่ป่ะผมคนเดียวห้าคนรุมผมบาแล้วก็ แล้วก็ ทุบประตูบ้านแล้วก็ลูกบิดตีอะไรขึ้นหลังคาปีน ผมเพราะผมไม่ยอมเปิดประตูให้ไง
อืม
แล้วก็ไม่แสดงบัตรด้วยแล้วก็หมายค้นก็ไม่มีป่ะ
อืมอืม
นี่แหละเขาบอกว่าทำไมเดี๋ยวนี้เองอ่ะรู้กฎหมายเยอะ ผมก็บอกว่าอ๋อเพราะผมก็ศึกษาในเพจ ป่าเกกายไทยออน ผมดูทุกคลิปของเขาแหละเวลาเขาไลฟ์สดอะไรผมได้ความรู้จากนี้แหละแต่
อืมอืม
เขาก็บอกว่าทำ แต่ก่อนเนี่ยเองก็เป็นคนที่น่ารักนิสัยน่ารักพูดยังไงก็ใจหมดผมบอกว่าอ้าว เดี๋ยวนี้ผมก็ศึกษากฎหมายอยู่เพราะผมเป็น FC ปาเกงไกอยู่เขาโมโหใหญ่เลย <laughs> เขาโมโหยิ่งโมโหใหญ่อีก
เออ
บอกว่า ปลาเกรียงไกรตัวเดียวเนี่ยเอาอย่างตัวไม่รอดเลยเนี่ยจะช่วยเองยังไงอ่ะผมไม่เป็นไรผมก็แค่เป็น FC เขาผมชอบเขาเพราะเขา ช่วยประชาชนที่ลำบากมาเยอะแล้วผมดูในคลิปทุกครั้ง ถ้าแต่เจ้าหน้าที่ทำถูกต้องผมว่าดูในคลิปเขาทำไมเวลาปลาเกรียงไกรลงทีไรทำไมเจ้าหน้าที่ต้องเลิกด่านตั้งด่านเลย เขาก็โมโหอีก <laughs> เขาก็โมโหอีก
อ้าวหลุดไปซะแล้ว ไม่เป็นไรหลุดก็คุยต่อได้ ครับ
คืออย่างนี้ไปคือโทรศัพท์ผมอ่ะคือพอครบ15 นาทีเขาจะตัดออกเลยครับบ่า
มันเป็นสัญญาณของภาคใต้โดยเฉพาะหรือยังไง
ไม่คือมันเป็นโปรโมชั่น
อ๋อโอเคเอาต่อแล้วยังไงทีนี้แล้วยังไง
แล้วก็เขาก็แบบ ตอนอยู่ในห้องสอบสวนเนี่ยเขาก็พยายามแบบ จะ เขียนสำเนาแล้วก็จะยัดข้อมูลผมเยอะมาก
อืม
แล้วก็ผมก็พยายามคุยแบบคุยตลอดเลยเขาพยายามแบบให้ผมชี้สองครั้งตัวชี้สองครั้งนะป้าแล้วก็ไม่เจอไม่เจอสักครั้งเลย
อืม
แล้วก็เขาก็สุดท้ายก็ได้แค่ยาแก้ไอ
อืม
อี3 ขวด
อืม
แล้วก็พอดีว่าผมก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่นน่ะ แล้วเขาบอกว่า จริงๆแล้วเขามาเจอยาแก้ไอเนี่ยถ้าไม่โทรทหารหรือว่าเอาสฝ่ายปกครองมาเนี่ยเขาจะเอาแค่5,000แล้ว5,000เนาะ แค่นี้ก็พอแล้ว
เอ้าตำรวจทางภาคใต้ยังรีดไถยังมีรีดไถด้วยเหรอ
คือผมจ่ายรายครั้งแล้วป้าผมจ่ายประมาณเมื่อปีที่แล้วก็10,000ผมให้ยาแก้ไอประมาณ
จ่ายใครจ่ายใคร10,000จ่ายใคร
ผมเองครับป๋า
ไม่จ่ายจ่ายให้ใคร10,000 บาท
จ่ายให้ชุดนี้แหละที่มาตรวจค้นบ้านผมมาป๋า
เอ้าจ่ายมันทำไมแล้วจ่ายแบบไหนจ่ายเงินสดหรือโอนเข้าบัญชี
คือผมจะโอนแต่เขาบอกว่าไม่ได้ต้องให้เงินสดเท่านั้นเพราะเจียแก้ไอประมาณ
เหรอ เออเออ
12 ขวด
อ๋อ
แล้วก็
ต้องยอมจ่ายพวกมันมันก็เลยได้ใจมันมาอีก
ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเอ็งรู้ไหมว่ายาแก้ไอเนี่ยเขาปรับประมาณขวดละ1,000 บาทถ้าไปที่ศาลเนี่ยก็เหมือนกันแหละมันลำบากกว่าเขาบอกว่าผมว่าแล้วก็ตกลงว่าจะจ่ายที่นี่หรือว่าจะจ่ายที่ศาล
อืม อ่า อืม
ผมก็ง่ายๆดังนั้นก็จ่าย ผมก็จ่าย10,000
อืม
บาทแล้วก็ยังเอา ผมก็สัญญาว่าถ้าผมจ่ายแล้วจะเอาไหมยาแก้ไอของผมสิ สุดท้ายก็เขาก็เอาอีก <laughs> เอาประมาณ8 ขวด แล้วก็
อ๋อแสดงว่ามันย่ามใจมันเคยรู้ว่าเรามีประวัติเรื่องนี้
ใช่ครับป๋า
อ้าวแสดงว่าภาคใต้ส่วนหนึ่ง3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่งเนี่ยที่มันไม่สงบเนี่ยพอมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเร็วๆหรือเปล่าใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ป๋าส่วนมากเว้ยชุดส่วนมากมันจะเป็นเฉพาะชุดสื่อชุดกองปราบนี่แหละที่มามัน
ชุดสืบชุดปราบปรามนี่นะ
ใช่ใช่ครับป๋าปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมันได้ตังค์เยอะไงเวลาจับยาบ้าอะไรก็สามารถจะได้ประมาณ200ก็เขียนว่า100แล้วก็ได้จับผู้ขาย ได้เงินเป็นหมื่น
ได้ยาไปขายต่ออีก
ใช่
แสดงว่า ชาวบ้านคนข้างนอกอย่างพวกผมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวถามนิดนึง ชื่อเล่นอะไรนะ
ครับผม ที่เล่นที่ห่างครับป๋า
ฮาม ฮาม ทางภาคใต้รู้จักผมด้วยเหรอ
คือวัยส่วนมากในหมู่บ้านวัยรุ่นบรรดาคนที่กินน้ำกระท่อมอ่ะเขาติดตามป๋าเยอะมากเวลาเขาไป
เอ้าจริง จริงป่ะจริงป่ะ
จริงป่ะจริงครับป๋าคือวัยรุ่นเนี่ยเขาสะใจไงเวลาที่งานป๋าลงพื้นที่แล้วก็ เขาดูคลิปแล้วก็สะใจมากเวลางั้นทีมงานของป๋าไปลงตรวจด่านอะไรคือวัยรุ่นเยอะมากที่ติดตามช่องป๋า
ครับ ครับเอ้าผมยุ่งกับตำรวจเลวตำรวจดีผมไม่ยุ่งนะ
ครับผมครับเข้าใจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็คิดไหมว่าผมจะโทรกลับมาเนี่ยคิดไหม
อะไรนะครับป๋า
คิดคิด คิดถึงไหมว่าผมจะโทรกลับมาเนี่ยจะได้สื่อสารกัน
อ๋อ ได้ครับป๋าแล้วก็
ไม่ใช่
ครับ
คาดไว้ไหมว่าผมจะโทรกลับหรือติดต่อสื่อสารกลับมา
อ๋อ ผมไม่คิดเลย <laughs> ผมไม่คิดเลยว่าป๋าจะโทรมาใช่
เหรอ เอาแล้วจำเสียงผมได้เหรอครับ
อ๋อผมจำเสียงป๋าตลอดผมก็ประมาณ6 โมงเช้าป๋าจะไลฟ์สดตลอดเลยไง
เออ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 
ผมติดตามตลอดไงป๋าว่าผมติดตามป๋าธนพัฒน์แล้วก็จะพิจัดแซล้อผมติดตาม
แจ็คใช่เหรอ
ผมติดตามตลอดแหละทีมงานป๋าแล้วก็
ชนพัฒน์อุทุมพันธ์นี่ถามนิดนึง
ใช่ ใช่ครับป๋าแล้วก็ผมตอนที่เขามาตรวจผมพยายามเปิดประตูแล้วก็ผมจะเอาโทรศัพท์ไลฟ์สดมาป๋าถ่ายวิดีโอ แล้วก็เขาก็แย่งวิดีโอโทรศัพท์ของผมจะยึดของโทรศัพท์ของผม เขาบอกว่าผมจะถ่ายคลิปแล้วก็ผมไปที่ห้องสอบสวนแล้วก็เขายึดโทรศัพท์ผมไม่ให้เลยเขาบอกว่าจะเป็นเอาโทรศัพท์ลองเครื่องนี้เป็นของกลางแล้วก็เขามาถามบอกว่าเองอยู่ไหนวิดีโอที่เองถ่ายเมื่อกี้เพราะว่าผมยังไม่ได้ถ่ายเลยพวกคุณมารวบมาเอาตัวผมอะประมาณ3 คนมารุมผมผมยังไม่ทันได้ถ่ายเลย เขาบอกว่าทางนั้นเอาโทรศัพท์นี้เป็นของกลางเลยผมว่าอ้าวนี่เป็นทรัพย์สินของผม เอาไม่ได้ถ้าจะเอาก็ได้เดี๋ยวผมก็จะบอก คนให้รู้ แล้วก็เขามีคนหนึ่งก็พยายามแบบพยายามหาข้อมูลที่ผม ว่าเขากลัวไงว่าผมจะถ่ายวิดีโอกับป๋า แล้วก็เขาพยายามแบบ แล้วก็ไม่เจอเพราะผมยังไม่ได้ทันไลฟ์สดไง แล้วก็ยึดโทรศัพท์ผมไปเลย <laughs> แล้วก็ผมพยายามก็ได้คืน
สิ่งที่ผมเข้าใจ ภาคใต้ที่ไม่สงบนี่ส่วนหนึ่งเพราะเป็นสันดานของเจ้าที่ตำรวจ บางคนบางกลุ่มหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับว่าโซมามันภาคใต้เนี่ยมัน โซมาเนี่ยชุดสืบนี่แหละที่มันได้ตังค์เยอะ <laughs> เวลาไปไล่วัยรุ่นที่อะไรคือมันเวลาได้ตังค์ไงคือเขาจะให้จ่ายที่นั่นเลย ว่าในป่าหรือว่าในอะไร ส่วนมากคนที่วัยรุ่นน่ะมันเขาอยู่ในป่าครับในป่าครับป่า
เอาละขอบคุณมากที่ได้มาสื่อสารกันที่มาแลกเปลี่ยนเอาเบอร์โทรเนี้ยของผมเนี่ยนะ ให้พรรคพวกเพื่อนฝูงนี่เบอร์โทรส่วนตัวผมนะ
อ๋อนี่แบบ อ่า โอ้ผมไม่คิดเลยว่าป่าจะโทรมาจริงๆโอ้คือผมอ่ะติดตามป่าตลอดเลย
เดี๋ยวจะเอารายการนี้ออกอากาศคืนนี้นะ
ได้ครับป่า
ยินดีนะ
มาครับผม
โอเค ส่งชื่อสถานีตำรวจ นี้ให้ผมอีกครั้งหนึ่งส่ง
อ่า ได้ ได้ครับป่าเดี๋ยวผม
มาในที่เราสื่อสารกันอยู่นะ
ครับผมได้ครับ
ขอบคุณมากฮาม
ขอบคุณมากครับผมป๋าขอบคุณมากครับ
ครับครับฮามครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมเป็นเพียงอีกหนึ่ง ช่องทาง ที่ได้เอาเรื่องเล่า การกระทำของเจ้าที่ตำรวจเอามาเผยแผ่ อาจจะทั้งมีดีและกระทั่งมีบ่ดีทั้งการประชาสัมพันธ์ในขณะเดียวกัน เป็นเพียงหนึ่งทางเลือกแค่นั้นเอง จะได้เห็นพฤติกรรมสันดาน จะได้รู้ต้นสายปลายเหตุโดยเฉพาะภาคใต้3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหยัง เหตุการณ์บ้านเมืองมันค่อยบ่ค่อยสงบ ก็ตามเรื่องเล่าดังกล่าวน่ะไอ้ที่มันบ่สงบอ่ะ ก็เพราะเหตุนั่นแหละ ที่มันบ่สงบเพราะเหตุนั่นแหละ จึงเป็นที่มาของการนำเสนอเรื่องเล่าเมื่อสักครู่นี้